สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in the United States of America. ว่าเรามากางเต็นท์กัน เต็นท์นี้เป็นเต็นท์เก่าแก่ที่คุณลุงนึกขึ้นมาได้ว่าแกมีเต็นท์เก่าอยู่ไปค้นมาข้างในน่ะใหม่เอี่ยมเลย ลองมากางดูค่ะ เพราะเรามีแผนที่จะไปแคมปิ้งกัน แต่ปรากฏว่าเรากางด้านในได้ แต่ด้านนอกทำไม่สำเร็จค่ะ ก็เลยทิ้งไว้ก่อน แล้วเราก็เอาเต็นท์อันเก่าที่เราเคยเอาไปใช้ เอาไปด้วยนั่นเอง วันนี้เราจะไปกันที่ Bear Tree Campground ชื่อ Bear Tree Campground เป็น campground ที่เสียตังค่ะ คุณลุงเคยไปที่นี่มาสัก 20 กว่าปีได้แล้ว คุณลุงบอกว่ามันเป็นแคมป์ที่ธรรมชาติมากที่สุดเลย แล้วเราก็จะไปเข้าป่ากันด้วยค่ะ ไปเดินส่องกวางกันว่าแถวนั้นมีกวางหรือเปล่า ตอนนี้เราก็เดินทางกัน การเดินทางของเราก็จะผ่านดามัสกัสไปด้วย ดามัสกัสก็คือเมืองหน้าด่านที่จะเข้าสู่อาณาเขต Appalachian Mountain นั่นแหละค่ะ เป็นเทือกเขาของ Appalachian ซึ่งด้านในถัดออกเข้าไปด้านในก็จะเป็นป่าทึบ ทึบมากขึ้นมากขึ้น นั่นแหละเป็นที่ที่ชอบเลยมาถึงทางเข้าแล้วค่ะ เขาก็ประชาสัมพันธ์ให้เราฟัง แต่เราไม่ได้จ่ายเงินที่นี่ เราก็ไปจ่ายข้างใน นี่ค่ะ ด้านในที่เราแวะเข้าไปเพื่อจะไปพัก ตรงนี้เป็น campground แต่ละแคมป์จะจัดไว้ในลักษณะนี้ มีที่สำหรับถอย camper หรือรถของเราเข้าไปจอด อันนี้เป็นถนนที่เป็นวงกลม จะต้องขับ one way อยู่ในนี้ค่ะ แล้วก็เราก็ได้แคมป์ที่เราเลือก เพราะว่ามันมีแคมป์ว่างอยู่หลายอันมากเลย ตอนแรกเราจอง เราไปดูที่ 20 เพราะมันมีก๊อกน้ำอยู่หน้าแคมป์ แต่ปรากฏว่า โอ้ อันนี้ก็น่าสนใจ 37 ค่ะ เรามาพักกันในแคมป์เบอร์ 37 ที่เราเห็นเป็นข้างถนนมีทางเข้า ตรงนั้นคือสถานที่สำหรับจัดให้แคมป์ให้บรรดาเต็นท์หรือพวก camper หรือรถเข้าไปจอด แล้วก็จะเป็นสถานที่แบบนี้ค่ะ ส่วนตัวมากทีเดียว ที่เลือก 37 เนี่ย เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมีลำธารเล็กๆ ชอบมากเลยค่ะ ลำธาร สถานที่ที่คุณลุงเลือกก็คือขอให้พื้นเรียบ เพราะว่าเราจะนอนในรถ เวลาที่เรานอนหัวเราจะได้ไม่ทิ่มไปข้างใดข้างหนึ่ง จะบอกว่าบรรยากาศที่นี่สุดยอดมากชอบจริงๆค่ะ เพราะว่า campground ที่เราผ่านมาแล้วเราเคยเห็น เสียตังค์นะคะที่นี่เสียวันละ 24 เหรียญค่ะ ไม่มีไฟให้ด้วยก็ถือว่าแพง เพราะน้ำก็ไม่ได้มีน้ำเฉพาะของแต่ละแคมป์จะต้องมีสัก 2-3 แคมป์แล้วก็มีก๊อกน้ำสักที่หนึ่ง แล้วก็มีห้องน้ำห้องอาบน้ำส่วนกลาง ส่วนไฟไม่มีถ้ามีไฟด้วยจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย ปกติบาง campground ก็จะมีไฟและน้ำของแต่ละแคมป์ให้เราได้ใช้อย่างปกติสุข แต่ที่นี่ไม่มีค่ะ แต่ก็เอาเถอะ เพราะว่าธรรมชาติรอบๆชอบมากเลยดูป่าสิ เรียกได้ว่าเป็นป่าทึบ และแต่ละแคมป์ก็ห่างไกลกันพอสมควร ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันเหมือนบางแคมป์ที่ติดกันเลยทีเดียวเป็นพื้นที่โล่งๆ เราชอบที่นี่เพราะว่ามีแต่ต้นไม้รอบๆแคมป์แล้วก็ไม่ได้ติดต่อหรือไม่ได้ใกล้เคียงกับแคมป์อื่นๆด้วย เราตั้งใจว่าเราจะพักสัก2คืนที่นี่ มาถึงก็ทำการโหลดของจาก cargo box ด้านบนเอาลงมาไว้ที่พื้นให้หมดเป็นกล่องๆ แล้วก็ทำติดตัว shelter ด้านท้ายรถสำหรับหุงหาหรือในกรณีที่ฝนตก ส่วนอันนี้เขาก็จะมีโต๊ะให้ วันนี้ไม่มีฝน เราก็ขนของมาปรุงอาหารตรงนี้ มาถึงก็ใกล้ๆเที่ยงแล้วก็เลยทำแซนด์วิชให้คุณลุงได้ทานค่ะ เพราะเที่ยงแล้วแกก็ควรจะได้ทานอะไรสักหน่อย ขับรถมากันก็เหนื่อยพอสมควร เตรียมของกินของใช้มาครบถ้วนเพียบเลยละค่ะ เพราะเรามีตู้เย็นอยู่ในรถของเราด้วย แต่รู้สึกว่าเราจะมีปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่ นั่นแหละถึงได้อยากให้มันมีไฟอ่ะ แต่มันไม่มีอ่ะ เราก็เลยต้องใช้วิธีสตาร์ทเครื่องรถเป็นบางช่วง เตรียมอาหารให้คุณลุงเสร็จ ส่วนป้าอ้อยน่ะก็ไม่หิวหรอก มีอะไรก็หยิบกินใส่ปาก แล้วก็เตรียมของไว้สำหรับว่าจะทำสตูกินในมื้อเย็นวันนี้ที่นี่ เพราะว่าตู้เย็นเนี่ยอาจจะไม่เย็นได้ เดี๋ยวเนื้อกวางสดที่เอามาจะเสียซะเปล่าๆ วันนี้เป็นวันแรกก็ชมกันแค่นี้นะ แล้วเดี๋ยวตามมาดูจะพาไปดูว่า บ่ายวันนี้เราไปไหนมั่ง แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันเราไปไหนบ้าง สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่มาแคมป์ในป่าที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติกับเรา เราจะได้พบกันใหม่ในวันถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยและดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายก่อนค่ะ